สวัสดีครับ ผมคุณทานตะวัน พอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมลืม <laughs> สวัสดีนะ ก็เลยมาสวัสดีในคลิปนี้ฮะ แล้วก็คลิปแตะ zzz เนี่ย ก็ดำเนินมาถึง part ที่ สาม กันแล้ว กับในเรื่องส่วนที่ สอง A Call for the Hollow เสียงเรียกจากมิติพิศวง แต่เราเนี่ยจะขอคั่นรายการนี้เพื่อนำท่านสู่มิติ Hollow Zero นำแสดงโดยแพนตอน Proxy ในตำนาน โดมขนาดใหญ่ยักษ์ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของ Hollow ทั้งมวล และทางสถาบันไวสตาร์ได้เปิดรับสมัครนักสำรวจจากภายนอก เพื่อที่จะรับใบอนุญาตในการสำรวจอย่างถูกกฎหมาย เพนตันเลยเลือกที่จะออกเดินทาง
เจ้าหมาโง่ แกทำให้ฉันดูแย่
เราได้มาฐานวิจัย Hollow Zero โดยได้รับคำสั่งงานให้คุ้มกันนักสำรวจของทางสถาบัน ตัวท่านลูกหมาเนี่ยจะไปช่วยใครเขาได้วะเนี่ย <laughs> แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากมิยาบิ น้องหูหมาฮะ หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Hollow Section หก ก็กำลังติดอาวุธของหน่วยงาน เอช เอ เอ็น ดี หรือหน่วยงานแฮฮะ และในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ต้องการแบงบูของเราในการนำทางซะด้วย ด้วยความสามารถที่แสนยอดเยี่ยมในการนำทางของเรา ก็ได้ทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตมาได้ แต่ครั้งหน้าเนี่ยก็ต้องระวังตัวหน่อยแล้ว เพราะว่าความสามารถของเราเนี่ยก็ดันไปเข้าตาพวกเขาเข้าจนได้ ก็นะ คนมันเก่งอ่ะ อืม <laughs> เก่งแต่ทำทางเดียวเลย แต่แบงบูเองเนี่ยก็มีความสามารถเฉพาะทางอื่นๆอีกเช่นกัน เกมเนี่ยก็เลยปลดล็อกแบงบูสายต่อสู้ขึ้น ที่จะช่วยเราเนี่ยต่อสู้แปดธาตุและก็รวมไปถึงการรับทีมของเราให้เก่งขึ้นไปอีกด้วย และที่สำคัญฮะตู้กาชาของเราแบงบูนั้นฟรี โดยใช้แบงบูคอฮะที่หาเก็บได้จากการทำภารกิจต่างๆ บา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 บทที่สอง เสียงเรียกจาก Hollow จะทำเสียงสยองขวัญทำไมวะเนี่ย ตอนนี้เราสองพี่น้องเนี่ยก็ได้เจอกับปัญหาทางการเงิน เพราะว่าแฟรี่นั้นกินค่าไฟบ้านเนี่ยไปมากกว่า ห้า เท่าในเดือนนี้ แต่แล้วก็มีบุคคลปริศนาทักมาให้งานเราในราคาที่สูงลิบ แถมยังรู้ตัวตนของเราอีกด้วยว่าเป็นถึง Proxy ในตำนาน และข้อตกลงฮะที่ต้องการพบเจอกับเรา เพื่อเป็นหลักประกันว่าเราเนี่ยจะไม่บิด พี่ว่าระหว่างต้องการเงินหรือต้องการชีวิตเนี่ยพี่ว่าเราเนี่ยอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า แต่ผู้ว่าจ้างน่ะโอนเงินมัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าของรายได้ทั้งหมดจากงาน Proxy ในเดือนที่ผ่านมาเลยนะ รับค่ะ เอาอีก <laughs> มันมันร้อนเงินช่วยไม่ได้ โดยผู้นัดเรามาเนี่ยก็คือแอนตัน เป็นคนของบริษัทก่อสร้างเบลบอกที่ได้มาคุมโครงการก่อสร้างต่อจากบริษัทวิชั่นที่ได้โดนเราเนี่ยแฉไปก่อนหน้านี้ ส่วนเหตุผลที่เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นถึงแพนตันก็เพราะว่าเจนี่โคเนี่ยดันขายข้อมูลให้กับเขานั่นเอง ถ้าเจอกันครั้งหน้าเนี่ย
แกไม่รอดแน่
ก็เลยต้องไปพูดคุยรายละเอียดกับประธานบริษัท
A real beast, huh? This is Belobog's boss? Uh, hello?
Oh, hello there, Miss Proxy. Sorry you had to see something like this so soon after getting here. <laughs> Our president has been waiting for you. Please.
Oh, so you're not the... Uh...
What are you doing, Grace?
Hmm?
Put me
Oh.
down!
Huh.
I said put me down this instant!
Allow me to introduce our president.
<clears throat> I'm President of Belobog Industries, Koleda Belobog!
เนื่องจากบริษัทก่อสร้างพวกเขาเนี่ยเป็นหน้าใหม่ไฟแรงที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดทำให้ถูกบริษัทอื่นๆเนี่ยเพ่งเล็งและถูกโจมตีต่างๆนานาซ้ำร้ายเครื่องจักรในการทำงานของพวกเขาเนี่ยก็ได้หายไปในมิติฮอลโลหากความผิดพลาดนี้ถูกแพร่ออกไปก็อาจจะถูกบริษัทอื่นเนี่ยแฉและโจมตีได้เพื่อการนั้นแล้วเราเลยต้องออกตามหาเครื่องจักรทั้งสามที่หายไปในมิติฮอลโล
ผมชอบผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็ก ไม่ได้คิดข่มเหงเขาสักนิดสักนิดทำไมทุกคนว่าผมเปโดงงี้งงี้ผมว่าเธอตะมุตะมิดี
หากจะนำข้ากลับไปแล้วก็ก็จงแสดงพลังเพื่อเอาชนะข้าอย่างลูกผู้ชายซะสิ
อย่าตายก่อนสละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามายุ่งเวลาฉันอยู่กับคุณไว้นะหมายถึงตึกสีขาวที่สร้างไม่เสร็จนั่นน่ะเหรอกล้าดียังไงน่ะมาว่าคนรักของฉัน
ยา อะอะเด ไม่นะคุณวาย
ดังดังดังไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านด่า ตัวข้าคือจอมลงทัณฑ์ผู้รู้แจ้งเห็นจริงที่ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติในการรักษาผนึกเพื่อพิทักษ์ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มาเข้ามูตัวเองได้ แม้จะฟังดูวีไปสักหน่อยนะก็ตามแต่คนที่ได้มอบหมายภารกิจนั้นก็คือคอน อดีตประธานก่อสร้างคนก่อนและเป็นพ่อของประธานโคเรดาหรือว่ายายตัวเล็กนั่นเองเมื่ออดีตตอนที่ยายตัวเล็กเนี่ยยังน้อยๆอยู่พ่อของโคเรดาเนี่ยได้หอบเงินของบริษัทหนีออกจากบ้าน
I want to go with you!
Come on, Koleda, stop it. There's an emergency. I have to go now. Just stay at home and be good. Daddy will be back in no time. I promise.
Just like that.
และไม่ได้กลับมาอีกเลยทำให้สื่อข่าวเนี่ยต่างตั้งประเด็นถึงการจะยอดเงินบริษัทของประธานที่อาจจะมาจากภาวะทางหนี้สิน แต่จะจริงแท้หรือไม่นั้นเพราะเหตุผลที่เจ้าหุ่นสามหนอนเนี่ยนั้นเกิดบ้ามีนิสัยเฉพาะตัวขึ้นมาสาเหตุนั้นมาจากตัวหุ่นต้นแบบของประธานคนก่อนได้ส่งสัญญาณเรียกหน้าใจกลางมิติฮอลโล ถึงแม้ว่าสิ่งที่พ่อของเธอทำกับเธอในวันนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรให้อภัยแต่เธอเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเพื่อที่จะตามหาหุ่นต้นแบบเพื่อบริษัทเบลบอกเพราะยังไงซะก็เป็นทรัพย์สินของทางบริษัทเบลบอกแถมยังเป็นหุ่นต้นแบบที่มีมูลค่าสูงอีกด้วยแถมเราเนี่ยก็ยังได้ค่าจ้างเพิ่มอีกด้วยนะ <laughs> เมื่อพบเจอกับหุ่นต้นแบบเมื่อมันเนี่ยกำลังค้ำจุนเสาของอนุสาวรีย์ที่เป็นโครงการก่อสร้างเมื่อครั้งในอดีตของบริษัทเบลบอกอยู่ และเมื่อเข้าไปสำรวจข้างในตัวหุ่นก็พบกับร่องรอยของกระสุนจำนวนมากภายในห้องนั่งคนขับซึ่งคาดว่าคงเกิดการต่อสู้กันภายในตัวหุ่นซึ่งก็เป็นสาเหตุที่พ่อของยายตัวเล็กเนี่ยไม่เคยกลับมาอีกเลยและเมื่อสำรวจต่อก็พบเจอกับใบเสร็จหุ่นต้นแบบที่ในใบเสร็จนั้นเนี่ยก็มีการบอกราคาการผลิตของตัวหุ่นที่เท่ากับเงินที่เขานั้นหยิบไปในตอนนั้นพอดีเป๊ะทำให้ตอนนี้เนี่ยก็สามารถล้างมลทินของประธานคนก่อนเนี่ยได้ปอดหนึ่งแล้วอีกปอดหนึ่งเนี่ยก็ แต่เพราะอะไรล่ะทำไมเขาถึงต้องขับหุ่นตัวนี้มุ่งหน้ามาที่ใจกลางฮอลโลแบบนี้ด้วยล่ะ
ผมเก็ตละ
และนั่นแหละก็คือสาเหตุที่ประธานคนก่อนเนี่ยมาที่นี่ก็เพื่อที่จะหยุดเจ้าหนี้ยังไงล่ะ
President!
Prototype? President!
It took a while to get this thing moving. Leave it to me! Come on, you punk!
Go, President!
Yeah!
Sweet Pea! Push it just like that! Use the monument!
Got it! Almost! Just a little more!
Uh, they're in a stalemate.
The prototype doesn't sound good!
Sweet Pea, don't force it. It's corrupting the prototype.
Almost! Come on! Hurry up and get moving!
Here, Koleda. Give it a name. When you call out that name, it'll accomplish whatever you need it to.
Dad, can I really believe in you again? Get moving! Jerry! Don't look down on me! We're proud to be Belobog! The power of smart construction machinery! Even if corrupted, our Belobog machinery will never give in!
Dad, you idiot. Hope you'd be proud of what Belobog's become.
ผ่านมาหลายวันฮะหลังจากวันที่เกิดเรื่องโคเรด้าเนี่ยก็ได้ไว้วานให้เราเนี่ยถอดรหัสข้อมูลที่พ่อของเธอนั้นทิ้งเอาไว้ในตัวหุ่นต้นแบบ อืมพอมองไปที่แฟรี่เนี่ยบิลค่าไฟเนี่ยก็บินขว่อนเข้ามาในหัวเต็มเลย ดังนั้นฮะเราเลยตัดสินใจที่จะจ้างแฮกเกอร์ในตำนานลินในการถอดรหัสครั้งนี้ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ <laughs> ทำไมต้องเล่นเสียง ก็สำหรับใครที่เคยดู zzz เนี่ยไอคลิปไอคลิปยาวๆนั่นแหละ อันนี้ผมทำมาถึงปัจจุบันแล้วเนาะ ก็เพราะว่าคลิปไอเนี้ยมันเป็นรีเมคนะฮะผมรีเมคเสร็จมาแล้ว โอเคเหลือแค่ทำบทที่สอง season final season ดิเออบทที่สอง final season แล้วก็บทที่สามบทที่สี่โอเค <sighs> ในสุดก็จะได้เดินหน้าต่ออีกทีฮะ ผมจะรีบทำให้มันเสร็จในเดือนนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากทำเกมใหม่แล้ว เออ อยากทำเกมใหม่แล้ว ผมว่าคนดูก็อยากจะดูเกมใหม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ยาวแน่นอนฮะ โปรเจกต์สรุป จากที่ผมได้ทำคลิปแนวแตะก็คือแนวเล่าเป็น part เนี่ย ผมรู้สึกว่า เออ ผมได้รู้ว่าว่าน้ำเสียงหรือการพัฒนาการของเสียงผมเนี่ยเป็นยังไง คลิปนี้อาจจะเสียงไม่ดีมากนะครับ เพราะว่าผมย้ายที่อยู่มาใหม่นะครับ แล้วบ้านผมมันติดกับเออ <laughs> สถานีรถไฟด้วยนะฮะ ดังนั้นนะมีรถ มีรถไม่พอมีรถไฟด้วย <laughs> ก็ขออภัยในเรื่องของคุณภาพเสียงคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม ซาโยนาระครับ บ๊ายบาย